Pero chica, mi amiga, ¿qué dice? Eso es yo, eso es.
ขอบคุณผู้สนับสนุนรายการนะคะที่อยู่ในชั่วโมงนี้ด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นมุมกาแฟข้างร้านหอภาพ เอกราชเชียงกงค่ะ ปริญญาการและพิปัญญาการบัญชี ลืมไม่ได้เลยกับอุทยานแห่งชาติขุนพะวอ สำหรับเมื่อกี้แล้วงานเพลงที่แนะนำมา เดี๋ยวยังไงป้าเปิดให้ฟังนะคะ แป๊บหนึ่งก็แล้วกันเนาะ แต่งตั้งตนเองเป็นศิรานีตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่ทราบเหมือนกัน วันนี้นำเรื่องของความรักมาฝากกันอีกแระ จะบอกว่าความรักให้อะไรกับเราบ้างเนี่ย รักน่ะเหรอ รักก็คือการให้คงเป็นประโยคที่คุณเองได้ยินมาบ่อยครั้งใช่ไหมคะ ส่วนความหมายของเขาก็เป็นที่รู้ๆกันอยู่ว่ารักคือการที่เราให้ใครสักคนโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน แต่วันนี้เราจะมาพูดถึงความรักคือการ